กำลังจะไปไหนมา
หมู่บ้านพื้นเมืองฮิดะ
โอ้ เดินอย่างนี้เลยเหรอ ฮะ
อืม
เดินฝั่งไหนอะ
ซ้ายก็ได้
หรือว่าเดินถนนดิ
เดินถนนมันขึ้นได้เหรอเออได้ได้ได้
หรือว่าไม่ได้
ขึ้นข้างหน้าไง
เหรอ
อืม
มาก็อยู่ซ้ายดิ ฮิดะ โนฮิดะโฟกวิน เลย มาถึงปอจะค่ำแล้ว
ปิด5 โมงอ่ะ
ฮะ
ปิด5 โมง
นี่กี่โมงแล้วอ่ะ กี่โมงแล้วของมา
ครึ่งชั่วโมงได้อยู่
โอ้ได้อยู่ เราเดินไม่เยอะเนี่ย
อืม
โหม้า สวยเด้อ ค่อยไปทางไหนก่อน
ป้าตั๋วที่ป้าค่ะ
ใส่กระเป๋าไหมล่ะ
ฮะ
ไม่ได้กระเป๋ามาอีก
กระเป๋ามา ไม่เป็นไร
โห น้ำเป็นน้ำแข็งไปแล้วครับ อ๋อเดี๋ยวเขาเปิดไฟเออ
โหน้ำเป็นน้ำแข็งเลย
อ๋อเข้าไปนั่งในนี้ได้มะ
อืมฮีเตอร์
ฮีเตอร์ นี่ไงสแตมป์นี่ไหมมะ
มา
กดแล้วนะ
พอแล้วนะโอเค
สองอันเลยปะ
อืม
วางนี่เหรอ
อืม
ไหนอ่ะทำไมมันสแตมป์เยอะจังมะ นี่คืออะไรดาว อ๋อมือ วงกลมสแตมป์ไหนอะ สี่เหลี่ยมสแตมป์นี่เหรอ
เมื่อสี่เหลี่ยมสแตมป์นั่น
stamp for ผมต้องซื้ออ่ะ
อ๋อซื้อไหนอ่ะ
ดูสแตมป์นี่เลย เอานี่ก็นี่เอา
จำเลย
ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวก่อน เอาในหัวในท้ายนี่เหรอ
ดูข้างบนดีตามรูปอ่ะ
เอานี่แหละนี่แหละถูกแล้ว
อืม
ไม่ใช่เหรอ ฮะ
ป้าอีกอันก็ปั๊มวงกลมก็ได้นี่
เออ อ๋อนี่แบบอันนี้แบบทัวร์เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
อันนี้แบบ sample นะเขาบอก คืออะไร คืออะไร
ตัวอย่าง stamp tour and sample
เออ
อ่ะโอเคเช่ารองเท้าไหม
ชอบทำไม
รองเท้า
โอ้โห น้ำเป็นน้ำแข็งไปหมดแล้วอันนี้หมู่บ้าน ฮิดะ
ฮิดะ โฟกวิลเลจ
โฟกวิลเลจ อันนี้อยู่ใกล้เลยเนาะ ไม่ต้องกลัวลื่นเลยจ้ะ ไม่ต้องกลัวก้นแดกปอดละ โอ้โหโอ้โห โอ้โห เป็นไง ฮือนะ
ไม่ลื่น
เอาเลยเอาเลยเเอาเลยเอ้ยลื่นแหละมาเลย
ไม่ลื่นแต่ว่าเดินยากหน่อยแค่นั้นเอง
เอออุ่นอุ่นเท้าอุ่นขึ้นเยอะ เดินยากตรงไหน นี่มา ไอ้ ไอ้ไม่ แล้วเขาเอาไปแวะไหนก่อน นี่อะไรอ่ะ ที่ดับเพลิงเหรอแต่ก่อนเหรอ
อลีเฮา อะไรเฮาอะไรเฮา
อ๋อเข้าไปนี่ก่อนเหรอ
อืม
อ๋อนี่ไงเขาให้เข้าไปนี้ก่อน จุดที่หนึ่ง โหม้าดีนะรองเท้ามาเนี่ย
อืม
เนาะ
อืม
เกือบละ อ๋อของเรา private มีไฟ ไฟน่าจะสวยเนาะ อ๋อ
ป๊า
หืม
เหมือนกัน แต่นี่มีเครื่องเอาผ้ามีอะไรอย่างเงี้ย
ไหน อ๋อ แสงสุดท้ายแล้วนะครับ ไปไหนต่อน้องอ๋อทางซ้ายนี่มาทางซ้าย
มองได้เหรอ
เออได้ ก็สวยไปอีกแบบเนาะ แต่นู่นมันใหญ่มันว้าวกว่า ใครบอกให้เรามานะ
ไม่มีใครบอก เฟิร์สเอาคนเดียว
เหรอ
อืม
โอ้โหมาดูเป็ดมันยืนอยู่บนน้ำแข็งอะ <laughs> ดูดิ เหมือนกันนะเนาะคล้ายๆกันเนาะ แต่มันไม่ต้องขับรถไปไกลแค่นั้นเองเนาะ Water นี่ลงเหมือนลงเก็บ ข้าวเนาะเก็บพวก มาไม่ดูตรงนี้เหรอ
ไม่เราเดินตามเส้นทางก่อน
อ๋อเหรอ มา เขาให้ถ่ายรูปตรงนี้ มา เขาให้ถ่ายตรงนี้
ใช่นี่
อ๋อเขาให้มาทางซ้ายนี่ใช่ไหม
มันไม่ใช่มาทางซ้ายหรอกมันไปได้หมดแหละ
เหรอ ของเราเป็นพรีเมียมไม่ใช่บัตรอะ
ของเราเป็นดูแบบเปิดไฟได้ตอนเปิดไฟอ่ะ
อ๋อ
5時で閉館になりますんで。
อ่า
イルミネーション持って見えても一応5時以降こっち入れるもんで、5 時以降まで事務所のまで下がっていただきたい、5時までには。
อ๋อ อืม
เออเอาตั๋วอันนี้ให้เขาดูดิ
はい。
อ๋อ
これで、分かってますけども、こっちは入れんもんで、
ให้
この近辺だけで一応
ให้
お下がりください、5時まで。
ให้ให้ให้
はい。こう閉めちゃいますんで。
ให้ให้ให้ เดี๋ยวก่อนมาเดี๋ยวรอดูเขาก่อน ไม่ได้แล้วมั้ง ค่อยถ่ายดูเฉพาะข้างนอกหรือเปล่ามะ
ก็ว่าเนี่ย เหมือนเขาจะไม่ให้ขึ้นแล้วนะ
เออปะ ปะมาเดี๋ยวรอดูเขาก่อน มาปะเห็นเด็กปะเห็นเด็กมันเดินไปทางนู้นอะ ปะ
อ้าว
กี่โมงแล้วอะ
5 โมงแล้วมั้ง เอออีก7 นาที
ไปได้ไหม ไม่ได้แล้วปะมาเขาปิดแล้วปะ
อืม
ไปเร็วเขาปิดแล้วปะ
อ้าวแค่นี้เหรอ
เขาให้ดูไฟเฉย
อ๋อ
เขามีการแสดงอะไรเปล่า ปะเดินตามมาเนี่ยเดินไปทางเนี้ย มายืนตรงนี้หน่อยดิ ตรงบ้านเนี่ย
อืม
สวยเนาะ อ๋อนี่ก็เป็นในบ้านนี้ถ่าย
เออป้าเป็นอย่างนี้นี่เป็นน้ำบ่อนี่
อ๋อ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเปล่า
เออเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ป้า
โอ้ดูชุดเขาดิ
ชุดเขาเออ
อ๋อนี่ไงวัวฮิดะป่ะ
เออสงสัยอ่ะ
อืม อ๋อ ขนาดนี้เลยนะ โหม้า850 กิโลคืออะไรเนี่ย โหหนักเกือบตันน่ะ สูง145 179
จะไปถ่ายเปล่าข้างใน
ไปละ
มันสแตมป์ตรงไหนมีสแตมป์อีกแล้วป้า
อะไร
ไม่มีแล้วเราไม่มีที่ให้สแตมป์หรอก ไม่เอาเนาะ
พอแล้วกัน เพราะว่าต้องซื้อ
อืม
สแตมป์ อ๋อนี่รองเท้า
อืม นี่ไง
ป่ะ
本日は飛騨の方にお越しくださいまして、誠にありがとう。
高山バスセンター行きの最終バスは5時9分です。
อ๋อเดินแล้วแถวนี้แหละ ปิดละปิดละ
ป้ายังไปได้อยู่ไหมเนี่ย
ไม่ได้แล้วเขาปิดแล้วลุงก็จะปิดแล้ว ป่ะมาเดินเล่นข้างบนหน่อยป่ะ
เราขึ้นไปข้างบนนั่นได้ไหมล่ะนู่นน่ะตรงนู้นน่ะ
ขึ้นไป ลุงเขาจะปิดแล้ว
ไอ้ทางนู้นน่ะ
ได้ขึ้นไปได้ ก็ตรงไหนที่ไม่มีป้ายกั้นก็ขึ้นไปไง อันนั้นค่าเข้าเท่าไหร่นะเมื่อกี้
900 เยน
ที่นู่นอ่ะ ชิราคาวาโกะ
600-700 มันก็ชีลาวาคากุมาอันนี้ไม่สวยกันหรอ ไม่เยอะกันหรอ
ออกมานี่ขึ้นได้อยู่นะ เออมาขึ้นได้
ข้างบนมันในเกินเขาเลยไม่ให้เราขึ้นมั้ง
เออมันเป็นป่าแล้วมั้ง
ใช่
อันตรายแล้วมั้งป่า โอ้สวยเนาะ
ป้าเราขึ้นไปข้างบนนี่ก่อนไปอันนี้มันอยู่ข้างล่าง ไป
โอ้โหมั่นใจมาก
มันใจสิ
ฟ้ารู้ละ จำได้ไหม จำได้ไหม
อะไร
รถที่จี้ตูดเราอะ
ฮะ นี่เหรอ ป้าจำได้เหรอ
เออ
หรอ
มีหนวดอย่างนี้เลย มีหนวดอย่างนี้เลย
อาจจะไม่ใช่ก็ได้
ใช่
หรอ
แต่ดูรถมันจอดข้างล่างนะ
เขาดูไหม
ไม่ดู เข้าไปนะ
ขึ้นไปดูข้างบนก่อน
โห
แค่นี้ก็คุ้มละ
เออ
อ๋อเขาต้องซื้อสมุดปั๊มเห็นไหม
อ๋อต้องมีสมุดปั๊มเหรอครับ
ใช่เราไม่ได้ซื้อ
อ๋อ
ซื้อก็ไม่ได้หรอกเพราะเราปั๊มได้ไม่ทั่วอยู่แล้ว
เออ ป่ะ เอา วิดีโอก็วิดีโอแล้ว รอเขาเปิดไฟตอนกลางคืน ตอนกลางคืนเปิดไฟแล้ว วิวตอนกลางคืน ฮิดะ พิพิธภัณฑ์ฮิดะ เลควิว นี่วิวตอนกลางคืนนะ โอ้วิวตอนกลางคืนก็สวย อืม อืม อืม
等先，等先，嗰邊嗰兩個可唔可以自己？行後少少，係啦係啦。嗯。
อืม
你係電燈膽啊，唔係佢兩個係電燈膽喎。
對唔住，我意思係唔係太多人
幫我影，幫我影。
係喎，下一個。
อืม
隔咁遠嘅咩？
สวยมากข้างบน อืม ไฟตอนกลางคืน โอ้ยหนาวไม่ไหวแล้ว สวยมาก